เดี๋ยว skill หนึ่งใหม่ skill หนึ่งต่อ บึ๊บโอ้โหตัวละหมื่นกว่า ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวหนวดดำนะฮะทีก็เอาบอกกันตามตรงก่อนคือมีคนมาฝากขาย ID ใช่ไหมแล้วก็ผมเห็นเฮ้ยแม่งเวล100นี่หว่ากูเลยขออนุญาตเล่นนะครับก็ขอเจ้าของแล้วเนาะส่วนเหรียญเนี่ยคือเขาใส่เป็นเหรียญแนวสายถึกนะครับเอาละเดี๋ยวทีนี้ผมขอย้อนกลับมาที่ ID ผมก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของเหรียญว่าควรใส่เหรียญอะไรถ้าถามผมเนี่ยถ้าถามผมอะนะ ควรใส่เหรียญนี้เว้ยถ้าถามผมนะคือหนวดดำอ่ะเราไม่ต้องถึกขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าในส่วนตัวของมันเองเนี่ยมันถึกอยู่แล้วอันนั้นคือข้อแรก2นะครับมันมีในส่วนของโจมตีหลังที่ล้มลง1ทีอ่ะมันจะมีโจมตีเพิ่มขึ้นมาและถ้าเป็นพวกกินผลไม้ปีศาจมันก็จะตีแรงขึ้นไปอีกดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือเน้น skill ให้ไวและให้ถี่ อันนี้คือดีที่สุดแล้วสำหรับหนวดดำนะดังนั้นถ้าใครจะเล่นคำแนะนำคือตี4เกาะ4เลือด1แต่มีวงเล็บละผมมาแต่แล้วนะ อย่างผมเนี่ยถ้าผมเล่นปั่นเป็นเวล100อะนะผมก็น่าจะใส่เซตนี้ผมบอกแล้วว่ามันอาจจะไม่ดีที่สุดอันนั้นใช่แต่ประเด็นก็คือว่ากูทำโยกแล้วไง <laughs> จบที่ตรงนั้นนะหมายความว่าเซตนี้ถ้าทำแล้วอ่ะก็เล่นได้ ไอส่วน skill 2เนี่ยซัดปิวมันไม่มีใช่ไหม ดังนั้นเราอาจจะเปลี่ยนแค่เหรียญเดียวก็ได้ยอมเปลี่ยนเหรียญเดียวอ่ะก็ได้นะครับคือไปหาพวกเหรียญย่น skill หรือหลบหลีกย่น skill อะไรอย่างนั้นก็ว่าไปละกันนะอันนี้คือสำหรับตัวหนวดดำเนาะส่วนออฟเหรียญเป็นตี4เกาะ4เลือด1เชฮ่าฮ่าฮ่าหนวดดำมาแววอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่ายืม ID มาแล้วเลือดอยู่ที่ 30,000 นะส่วนซับอยู่ที่160นิดๆอ่ะประมาณนี้เอามาเดี๋ยวให้ดูกันบ้างบอกก่อนนะครับว่าจับเวล100ครั้งแรกนะครับแต่ว่าอันนี้ผมเชื่อส่วนตัวนะว่ารับมือได้ทั้งคิงและโซโลเชื่อส่วนตัวเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีเพิ่ม def มีแต่เพิ่มโจมตีเท่านั้นอ่ะเอาละเดี๋ยวเตรียมหาจังหวะเล่นอ่ะหลบเรียบร้อยโดนครับ อ๋อโดนโซโลฆ่าเรียบร้อยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเดี๋ยวรอดึงนะเดี๋ยวรอดึงนะ ได้ละ วืบอ้าวว้าว <laughs> ชิบหายโอ้ยดึงธงไม่ทันด้วยแม่งเอ้ย เสียธงเลยอะไรวะลูกนี้กูน่าจะดึงธงเมื่อกี้ เดี๋ยวโอ้เกือบเดี๋ยวดูแล้วการรับมือกับโซโลนะครับว่าแล้ว อาชูล่าไม่ดูเลย skill หนึ่งมานะครับ ไม่มีปัญหาเห็นป่ะเนี่ยผมว่าแล้วโดนโซโลตีแล้วเลือดหลังจากนั้นมึงโดน ดึงจ้าดึงจ้าไปไหนไปไหนไปไหนหนึ่งดอกโอ้โห4,000ทำไมแม่งต่ำจังวะ ต่ำชิบหายเลยอ้าวเจน skill 2ครับ ตายไหม บึ้งโอ้โหอ่ะตายเกิดตายเกิดแต่โซโลมันถึกเนาะก็พอจะเข้าใจได้นะมันเลยไม่ตายอันนี้เข้าใจได้ skill หนึ่งนี่ cooldown ไวนะครับ เตรียมดูเตรียมดูเตรียมดูดูด บึ๊บโอ้โหสาว โอ้ย ไม่มีเพิ่ม attack แม่งโคตรเบาเลย เดี๋ยวหลักๆน่าจะกันไอ้นี่ไว้นะโอ้โหโดนละโอเค ตอนนี้เอ้ยทำไมไม่มีเพิ่ม attack วะ ไม่มีเพิ่ม attack ว่ะอ่ะมีแล้วมีแล้วมีแล้วมาแล้วเตรียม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 เท่าไหร่เท่าไหร่บึ๊บ 9,000 โอเค skill 2ครับ บึ๊บเท่าไหร่วะ ไม่เห็น damage อ่ะเอ้ยโดนคิงคารูธง ไม่ตายว่ะต่อย เอ้ยต่อยลดพันกว่าโอเคนะเว้ยเนี่ยล้มลงทีนึงก็เด้งเลือดด้วย ดืด ปุ๊บโอ้โห <laughs> ตายคู่เลยว่ะ โอ้เฮ้ยตัวโอเคนะเว้ย เฮ้ย เอาอยู่อ่ะเอาอยู่นะเมื่อกี้โดน ลุ่มนะครับสามารถยื้อได้สักระยะหนึ่งถ้าผมเทียบมันก็น่าจะพอๆกับแม่ใหญ่ไหม เนาะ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 น่าจะพอๆกันนะเออว่ะ โคตรเจ๋งอ่ะเตรียมดูดเตรียมดูด มาเรียบร้อย บึบ อ้าวว้าวซะงั้นอ้าวเดี๋ยว skill หนึ่งใหม่ skill หนึ่งต่อ บึบโอ้โหตัวละหมื่นกว่า <laughs> ถ้าไม่ใช่ดิกะนี่คือยิ้มเลยนะตีโอเคเฮ้ยตีพวกนี้แม่งแรงแรงนะเนี่ย ตีแรงนะเนี่ยแต่นิกะรู้สึกว่า damage จะไม่ค่อยได้นะแต่ถามว่าการธงกับนิกะได้ไหมคำตอบคือได้นะ อ้าวดูจ้า skill หนึ่ง cooldown ไวมากอ่ะ ถือว่าเล่นได้นะถือว่าเล่นได้เนาะ หลังจากที่เห็นในเกมแล้วนะฮะก็เล่นให้ดูเนาะอันนี้ต้องบอกกันตามตรงก่อนนะว่าเรียกว่าพลิกโผสำหรับที่ผมนึกไว้ไหมก็ใช่เพราะว่าอย่าง patch คืออย่างก่อนหน้านี้ผมมีเล่นยาซอฟหรืออะไรก็ว่าไปเนาะทีเนี้ยเรามาจับหนวดดำต้องบอกก่อนนะว่าเพิ่งเคยจับเวล100ครั้งแรกเวล100ครั้งแรกนะพอเล่นไปเรารู้สึกแบบ เชี่ยแม่งได้ว่ะงงว่าเข้าใจความหมายผมใช่ไหมคือแบบแม่งได้อะแม่งได้ขึ้นมาเลยอะเพราะว่ามันโจมตีพวกกินผลไม้ปีศาจแรงขึ้น 30% นะครับแล้วทุกครั้งที่ล้มลงอ่ะเด้งเลือดอีก 15% ด้วยแล้วก็ไม่ติดมึนด้วยคือแบบเนี่ยเห็นไหมแล้วมี damage อะไรต่างๆอะไรพวกนี้คือที่จะเพิ่มมาอีกอ่ะแล้วก็ cooldown ให้ลด อีกเนี่ยถ้าดู damage ได้แบบ แล้วมันไม่มีเพิ่ม def ด้วยนะงงว่าพอไม่มีเพิ่ม def ก็หมายความว่าไอตัวนี้เป็นตัวละครที่สามารถรับมือกับ คิงได้ งงอ่ะ คือแบบแม่งรับมือ queen เอ้ยมันรับมือคิงได้แล้วก็มันไม่โดน one shot อ่ะโอเคไหมโอเคไหมมันไม่โดน one shot เว้ยแล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยในส่วนของพวกนิกะ แม่งฆ่าได้ด้วย <laughs> คือแบบพอ skill 2โดนทีมเป็นหมื่นเลยเหรอวะ งงอะเฮ้ยเหี้ยมึงเกินไปปะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยผมแบบ เฮ้อว่ะ แม่งเรียกว่าพลิกโผดีกว่าเรียกว่าเป็นตัวพลิกโผเนาะถ้าหากใครมีก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยแนะนำว่าเล่นได้นะ ถือว่าเป็นโล่อีกตัวหนึ่งที่ยื้อได้ดีและยื้อกับ หลักๆเนี่ยณ patch ปัจจุบันที่เราลงไปเจอเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง เราคุยก่อน คิงเนี่ยมาละ นิกะเนี่ยมาละ โซโลเนี่ยมาละคิดรอเนี่ยมาละ4ตัวหลักๆแต่ไอตัวที่เรารับมือยากที่สุดคือคิดรอใช่ไหม ยากสุดคือคิดรอเว้ยแต่ว่าไอ skill ของหนวดดำอ่ะแม่งก็ยังมีในส่วนของ ดึงงงว่ามึงดึงธงกูดึงแม่งเลย แล้วเก็บ skill ไว้อะถ้ามันดึงธงเมื่อไหร่ก็อาจจะ skill 2อีกทีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะคือ ก็เรียกว่ารับมือได้ดีเรียกว่ารับมือได้ดีสำหรับ คิดรอนะแต่ถามว่าแพ้คิดรอไหมผมว่าแพ้แต่สำหรับตัวละครอื่นๆเนี่ยเช่น โซโลรับมือได้คิงโดนแล้วไม่ตายด้วยนะโดนแล้วไม่ตายนะโดนลดเลือดลดน้อยด้วยส่วนนิกะแม่งมีโอกาสฆ่าได้ด้วยผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าหลังจากปรับมาแล้วเนี่ยผมมองว่ามันก็คือตัว legend ตัวหนึ่งดีๆนี่เองอะที่เราสามารถเอาเล่นได้นะ patch นี้ดังนั้นหมายความว่าใครมีตัวนี้ เอาขึ้นมาเล่นได้เลยเอาขึ้นมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวมีคนถามอ้าวแล้วถ้า มีแม่ใหญ่ล่ะผมก็ให้เครดิตแม่ใหญ่มากกว่านะถ้าส่วนตัวผมให้เครดิตแม่ใหญ่นะจากที่เล่นมาเนี่ยอันนี้แม้ว่าเล่นเวล80แต่มันก็ ค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนว่า คือมันคนละแบบกันอะแม่ใหญ่มันป่วนกว่าในธงอื่นด้วยอะไรเงี้ยแต่อย่างหนวดดำหลักๆมันกันแค่ธงเดียวอะซึ่งถามว่าไปอีกธงหนึ่งมันกันได้ไหมหรอมันได้แต่ไม่เท่าแม่ใหญ่เพราะแม่ใหญ่ skill B มันเนี่ย มันทะลุกำแพงใช่ไหมล่ะแล้วก็ในส่วนของช็อตเนี่ยแม่งก็ไกลแบบไกลโคตรๆอีกผมเลยมองว่ายังไงก็น่าจะภาษีแม่ใหญ่ดีกว่า ความป่วนการเติมธงทุกอย่างแม่ใหญ่ดีกว่าย้ำที่ตรงนี้ก่อนนะผมไม่ได้บอกว่าหนวดดำดีกว่านะแค่บอกว่ามันกลับมาเล่นได้ แค่นั้นแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะเก่งถึงขนาดแม่ใหญ่เคลียร์เนาะ และตอนนี้ผมก็ได้สร้างอีกช่องหนึ่งขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description ส่วนช่องนี้จะเป็นเกี่ยวกับในการเล่นล้วนๆแบบไม่มีการพูดคุยคือ gameplay ล้วนๆนั่นเองหากใครต้องการที่จะเห็นผมเล่นตัวละครไหนเล่นตัวอะไรสามารถขอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงที่ช่องนู้นให้ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม